ยังคงอยู่ที่มาลีไลโฮมสเตย์อีกเช่นเคยค่ะ
แต่เช้า
บ้าบินเหรอคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ แล้วมันก็จะแฟบลงเอง
ใช่เลยกล้วยต้มเขาอยากทานปกติก็จะเสิร์ฟกล้วยสดนี่แหละ
เช้านี้ออกจากห้องพักเจ็ดโมงเช้าค่ะทุกคนเดินมาที่อ่าวเลยมาที่ร้านอาหารเมื่อวานนี้เดินออกมาตอนเย็นก็เจอคุณป้าค่ะผัดขนมแล้วเช้านี้ก็มาเจออีกเช่นเคยค่ะ
เมื่อ
วันนี้ทำบ้าบิน เช้านี้น้ำขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณป้าบอกว่าเขาจะเปลี่ยน สิบห้า วันเปลี่ยนทีหนึ่งก็คือเราจะเจอน้ำขึ้นตอนเช้า สิบห้า วัน แล้วก็น้ำลงตอนเช้าอีก สิบห้า วันสลับกันไปค่ะ มานั่งฟังเสียงนกแล้วก็ดูปลาแหวกว่ายในน้ำค่ะทุกคนช่วงเช้าๆนักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่ก็ตกปลากันค่ะ
ค่ะ
อาหารเช้าวันนี้ก็จะมีทั้งกล้วยต้มแล้วก็กล้วยสุกค่ะ ขนมบ้าบิน วันนี้แนนสั่งเป็นข้าวต้มกุ้งค่ะ นั่งทานข้าวต้มไปแล้วก็ดูเรือแล่นผ่านไปมาค่ะ เขามีเรือให้พายด้วยนะคะ ที่อ่าวบางตะบูนนะคะ ทุกคนจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เขามีโฮมสเตย์ติดน้ำแบบนี้เยอะมากๆเลยค่ะ